และนี่คือ ผลงานของ การทำเวิร์กช็อปของนักเรียนปี 2566 ก่อนที่จะสิ้นปี เข้าสู่ปีใหม่ 2567 ผมจำได้ว่า ตอนที่ท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ท่านอาจารย์กมลทัศนานชลี ท่านเดชาวราชุน ที่ได้มา สร้างงานศิลปะที่นี่ ได้มีการพูดคุยกัน เมื่อมาดูสถานที่ตรงนี้แล้ว ไปดูความตั้งใจของผู้คน สุดท้ายท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีได้บอกว่า เราจะมาสร้าง กระบี่ให้เป็นเมืองศิลปะ เมื่อมีการทำเวิร์กช็อปมาในปี 2555 นั่นเป็นครั้งแรก และสืบต่อเนื่องมา จากการที่บอกว่าต้องมีการถ่ายทอดทางด้านของศิลปะให้กับนักเรียนนั้น จึงได้มีการสร้างโรงเรียนต้นกล้าอันดามัน ตั้งแต่ปี 2558-59 และ นี่คือ ผลพวงของสิ่งที่ท่านอาจารย์ทุกท่านได้มาสร้างไว้ คือต้นกล้าอันดามัน ซึ่งเราเห็นแล้วนะครับว่าฝีมือของแต่ละคนแต่ละคนนั้นเนี่ยเป็นผลงานที่ดีมาก และเพียงเท่านั้นผมเชื่อว่าก้าวต่อไปของจังหวัดกระบี่ที่เป็นเมืองศิลปะนั้นเนี่ย เมื่อเรามีต้นกล้าอันดามัน เมื่อเรามีเด็กๆและเยาวชนนั้นรักในงานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพมันจะเป็นการสร้างนะงานศิลปะโดยใช้สีน้ำ นะครับหรือสีอะคริลิกต่างๆนี่เป็นต้น นี่คือก้าวแรกของพวกเขา และต่อไปรุ่นหลังนั้นก็จะก้าวตามต่อมา นี่คือส่วนหนึ่งของสิ่งที่ผมจะบอกว่าการที่เราสร้างกระบี่ให้เป็นเมืองศิลปะนั้นไม่ใช่ง่ายครับ แต่การที่เราจะรักษาสืบเนื่องต่อยอดนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากกว่า เพราะฉะนั้น ทั่วประเทศขณะนี้ รัฐบาลเองได้ประกาศแล้วว่าซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งในนั้นคือเมืองศิลปะ วันนี้เราจัดงานเบนเล่ที่ผ่านไปเมื่อปี 2018 นะครับ เป็นครั้งแรกของประเทศไทย 2 ปีถัดมานั้นก็จะไปจัดที่โคราช คือจังหวัดนครราชสีมา และเพิ่งมันมานะครับ ก็ไปจัดที่จังหวัดเชียงราย และมีอีกหลายจังหวัดครับ ที่เขาต้องการที่เป็นเจ้าภาพในการจัดงานเบนเล่ไทยแลนด์เบนเล่ ครั้งที่ 4โดยเฉพาะยิ่งจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเขามีนักท่องเที่ยวปีหนึ่งหลายล้านคน มีรายได้จากการเที่ยวมากมาย และที่นั่นเนี่ยเขามีทางด้านของบุคลากร ผู้ซึ่ง อยากจะส่งเสริม อยากจะทำงานศิลปะเพื่อสร้างการท่องเที่ยวอีกอย่างในรูปแบบของศิลปะให้กับผู้มาเยือน แต่ว่า เขาเพิ่งจะเริ่มต้น เขาเหล่านั้นก้าวมาไกลแล้วครับ และผมเชื่อว่าถ้าหากทุกคนนั้นช่วยกันรับผิดชอบ ช่วยกันตระหนักถึงความสำคัญ ตรงนี้ครับ เมืองศิลปะนั้นเนี่ย นี่แหละครับจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดกระบี่เพราะ รากเหง้าของเรานั้น เรามีตั้งแต่เขา ถ้ำผีหัวโตที่มีภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์ เรามีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่เป็นโบราณคดีเช่นคลองท่อมโบราณตรงนั้นเรียกว่าตะโกลาและมีอีกหลายเรื่องหลายราวมันพร้อมทุกด้านแล้วครับ ก็เชื่อได้ว่าศิลปะนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดกระบี่ให้ผู้คนนั้นมาเยือนต่อไป ในตัวเมืองเราจะเห็นแล้วครับว่าเรามีศิลปะที่เป็นประติมากรรมเรียงรายกันมากมาย ถามว่าเขามาทำอะไรในเมืองทั้งที่ไม่มีแหล่งท่องเที่ยวก็คือมาถ่ายภาพ เช่นปูดำอย่างนี้เป็นต้น ปูดำไม่เคยหลับครับ เว้นแต่ว่าหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ย นักเที่ยวนอนแล้ว แต่ต้องตื่นก่อนเพราะตอนตีสี่ตีห้าเนี่ยคนก็มาถ่ายภาพอีกแล้ว นั่นคือปูดำเรียกว่าไม่เคยหลับ และก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของแหล่งเที่ยวกระบี่ก็คือบอกว่า มาจังหวัดกระบี่ ถ้าไม่ได้มาถ่ายรูปที่ปูดำ ท่านมาไม่ถึงจังหวัดกระบี่ ผมขอ สัมภาษณ์ท่านอาจารย์กมลทัศนานชลีศิลปินแห่งชาตินะครับ ปีที่แล้ว ท่านก็มาถ่ายทอด สอนแนวทางและก็ให้ความคิด กับนักเรียนมาแล้ว และปีนี้ ท่านก็มาอีกนะครับจากอเมริกาเดินทางไกลนะลูก ปีนี้ พัฒนาฝีมือขึ้นและก็ภาพที่ได้มางานที่ได้มานั้นท่านอาจารย์คิดว่าเป็นยังไงบ้าง
พัฒนาเป็นมาก แล้วเขาผมตั้งโจทย์ไว้ว่า ใครจะเขียนคนสัตว์สิ่งของทิวทัศน์ อะไรก็เขียนเต็มที่ไปเลย ให้ได้ 50% ถูกต้อง แต่ 50% เนี่ยขอให้เป็นจินตนาการ แล้วก็สะท้อนความรู้สึก สังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เขาจะสะท้อนได้ นี่งานออกมาคราวนี้ มันก็เขาแสดงฝีมือเต็มที่ 50% ความคิดของเขาเนี่ยมันกระจายไปเลยว่าบางคนสะท้อนการเมืองบางคนสะท้อนสุขภาพบางคนสะท้อนสังคม หลายอย่างที่อยู่ในงานชิ้นเดียวกัน ซึ่งมันมีทั้ง เป็นจริงแล้วก็เหนือจริงอยู่ในชิ้นเดียวกันนะ
ภาพนี้ชื่อ Devil in Me ค่ะ Devil ก็คือปีศาจในตัวเรานะคะ หนูว่าทุกคนอะค่ะต้องล้วนมีปีศาจในตัวเอง แต่ว่าภาพนี้ค่ะสะท้อนเป็น ปีศาจที่แยกออกมาเป็นอีกร่างหนึ่งค่ะ ที่คอยตอบสนองความต้องการของเจ้าของร่างเอง เวลาเราคิดที่จะทำอะไรไม่ดีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หนูจะสะท้อนเกี่ยวกับสังคมทางด้านการใช้สารเสพติดพวกบุหรี่แบบนี้ค่ะ ที่จะสามารถมันจะเห็นระบาดมากใน ยุควัยรุ่นของหนูใช่ไหมคะว่าไอ ความคิดด้านมืดของเราเนี่ยค่ะคอยสนับสนุนสิ่งนี้เหมือนกันเช่นนะคะคนนี้คือเป็นตัวร่างนะคะที่คอยดูดบุหรี่ส่วนด้านมืดของเราก็คือคอยที่จะปล่อยควันบุหรี่ ค่ะคล้ายๆเหมือนเราคิดอะไรด้านมืดของเราก็จะตอบสนองสิ่งที่ไม่ดีในสิ่งที่เราคิดอะค่ะค่ะประมาณนี้
คิดว่าในอนาคตเนี่ยหนูจะเรียนอะไร
หนูอยากเรียนนิเทศศิลป์ค่ะ นิเทศศิลป์เพราะว่าหนูรู้สึกว่า ศิลปะมาผสมผสานกับนิเทศหรือว่าสื่อค่ะมันสามารถที่จะกระจายงานแล้วก็มี งานจะสามารถที่จะหลากหลายมากกว่าค่ะแล้วก็หนูเป็นคนที่ชอบทำงานด้านดิจิทัลเหมือนกันค่ะแล้วก็ผสมผสานกับด้านนี้หนูว่าน่าจะเป็นตัวหนูมากที่สุดค่ะ
สุดยอด
ค่ะ
และผมจะตามชื่อนาเดียต่อไปนะครับ
ค่ะ
ปีนี้ไม่น่าเชื่อครับว่าผลงานที่ออกมานั้นดีกว่าปีที่แล้วเยอะ ผมก็ขอให้กำลังใจนะครับ ก้าวต่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทางตรงนั้นและผมก็จะติดตามงานตลอดไปครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านอาจารย์จิรวัฒน์พิรสัน ที่ ได้เดินทางมาร่วมแล้วก็ปีนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งที่มา ถ่ายทอดวิทยายุทธให้กับนักเรียนนั้นเนี่ย อาจารย์คิดว่ายังไงเท่านี้
ผมคิดว่างานของนักเรียนของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นมีมุมมองมากขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นมาสังเกตว่าครั้งนี้เราจะใช้โจทย์ค่อนข้างยากเนื่องจากว่าเราถ่ายในสตูเนี่ยนะครับประมาณ4เซตด้วยกัน4เซตเนี่ยอาจจะมีนางแบบที่เป็นนักเรียนด้วยกันประมาณ4คนแล้วก็จัดรูปแบบขึ้นมาซึ่งนักเรียนถ่ายเป็นพันรูปเลยนะครับแล้วมาวันนี้แสดงแค่รูปเดียว
โอ
แล้วก็อีกเซตหนึ่งก็คือเป็นเซตนอกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นวัดเป็น
้
ชายทะเลอะไรพวกของเมืองกระบี่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็อีกประมาณ4เซตก็รวมทั้ง8เซต8เซตเนี่ย ก็อีกพันกว่ารูปขึ้นมานะครับแล้วก็นักเรียนก็คัดเลือกวันนี้ขึ้นมาผมเห็นว่าการจัดงานเวิร์กช็อปครั้งนี้นะครับเป็นประสบการณ์อันหนึ่งที่นักเรียนได้เห็นว่ามุมมองในทางศิลปะเนี่ยเป็นอย่างไงขึ้นมาซึ่งเด็กมีประสบการณ์ในการถ่ายงานประชาสัมพันธ์อยู่แล้วแต่พอมันทำเป็นงานศิลปะเนี่ยมันเริ่มมีความสนุกขึ้นมีความเป็นเพื่อนขึ้นมีความน้ำใจขึ้นมีการแลกเปลี่ยนกันขึ้นอะไรพวกนี้ครับนั่นคือทำให้วงการถ่ายภาพของจังหวัดกระบี่ก้าวหน้ากว่าจังหวัดอื่นๆซึ่งผมเชื่อว่าเด็กกลุ่มนี้จะต่อไปจะเป็นพลังที่สำคัญของวงการถ่ายภาพขึ้นมาครับจากที่เราเห็นในที่แสดงงานในครั้งนี้เราคัดมาที่ไม่ให้มันซ้ำกันแต่ความเป็นจริงเนี่ย มีหลายเซตที่ออกมาและน่าสนใจซึ่งในอนาคตผมคิดว่าเด็กกลุ่มนี้สามารถแสดงเดี่ยวในหอศิลป์นี้ได้สบายๆเลยครับ
เมื่อเทียบกับครั้งที่แล้วเนี่ย แตกต่างกันไหม
มีความแตกต่างกันเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเด็กจะมีความใหม่ นะครับในความใหม่บางเรื่องแล้วก็ผมเห็นว่าไอ้การใหม่ขึ้นมาครั้งนี้มีหลายๆคนมาครั้งที่2ขึ้นมาก็ประสบการณ์ก็ต่างขึ้นปีนี้ถือว่างานดีเหมือนมืออาชีพเลยที่ทำงานกันขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าโอ้นี่เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่เด็กจะพัฒนางานขึ้นดูก้าวหน้าขึ้น
ครับ
มีมุมมองที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นครับ
เที่ยวนี้เนี่ย ได้ รับความรู้ แล้วก็จะไปใช้ประโยชน์ได้ยังไง
ก็คือความรู้ที่หนูได้รับในครั้งนี้นะคะ ก็คือมันเยอะมากๆค่ะ เป็นการแบบเปิดมุมมองแนวคิดใหม่ๆในการถ่ายรูปทำให้เรามีความคิดว่าการถ่ายรูปอ่ะมันไม่ใช่แค่การถ่ายรูปได้ผ่านกันทั่วไปค่ะ มันมีศิลปะอยู่ในตัว มีการเล่าเรื่องราวผ่านรูปได้ต่างๆค่ะ แล้วก็หนูได้นำไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆค่ะ อย่างเรามีกิจกรรมอะไรก็คือหนูสามารถเป็นตัวแทนที่ไปถ่ายภาพให้กับ คุณครูหรือว่าน้องๆในโรงเรียนได้อย่างมากขึ้นด้วยค่ะ
นอกจากในส่วนนี้แล้วเนี่ยนะครับ จังหวัดกระบี่เราเนี่ย เป็นจังหวัดท่องเที่ยว เรามีสิ่งแวดล้อมเรามีวิวทิวทัศน์เรามีประวัติศาสตร์เรามีอะไรต่างๆเยอะแยะเลย จะช่วยประชาสัมพันธ์ยังไง
การประชาสัมพันธ์ในแบบของหนูนะคะ ก็คือเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันไปไกลมากๆค่ะ หนูก็เลือกที่จะ ในเมื่อเรามีพื้นฐานในการถ่ายรูปอยู่แล้วใช่ไหมคะหนูก็จะไปในพื้นที่ที่เราต้องการที่จะนำเสนอค่ะ โดยการถ่ายภาพออกมาโดยการเล่าเรื่องราวผ่านภาพทั้งหมด ในภาพหนึ่งภาพเนี่ยค่ะ เราสามารถเล่าเรื่องราวได้เยอะมากๆ เราก็จะเลือกที่จะนำภาพนั้นนะคะ ลงสู่โซเชียลค่ะ ทำให้มันสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นด้วยค่ะ เกี่ยวกับจังหวัดกระบี่เราค่ะ
ดีใจไหมที่จะมา
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าหนูได้ความรู้เยอะมากๆจากอาจารย์เลยค่ะ รู้สึกว่าแบบเราได้เปรียบจากเพื่อนหลายๆคนมากที่ได้มาในครั้งนี้ค่ะ
ครับท่านอาจารย์นุกูลปัญญาดี สีน้ำนะ มือหนึ่ง ในหนึ่งของประเทศไทย
ไม่ถึงขนาดนั้น
มือหนึ่งในหนึ่งของประเทศไทย เป็น ผู้ที่ได้มาร่วมงาน กับ จังหวัดกระบี่ของเรา หอศิลป์อันดามันนั้นมาตลอด และปีนี้ก็ได้กลับมาจากออสเตรเลีย นะครับกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ได้เชิญมาช่วยถ่ายทอดในความรู้ให้กับเด็กๆและจากการที่จะได้สัมผัส กับเด็กๆนั้นเนี่ย และผลงานที่ออกมาเนี่ยอาจารย์คิดว่าอย่างไร
ฐานของผมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการถ่ายทอดสื่อสีน้ำซึ่งสื่อสีน้ำเนี่ย ถ้าคนที่รู้จัก อะไรอะคำว่าสีน้ำแล้วก็รู้จักในวงการทำงานศิลปะแล้วเนี่ยเป็นสื่อที่ค่อนข้างที่จะควบคุมยากนะขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ยต้องกระชับมากกว่าสื่ออย่างอื่นนะสีน้ำเนี่ยถ้าเสียแล้วเนี่ยคนที่ไม่มีประสบการณ์เนี่ยโอกาสจะแก้ตัวนี่ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นศิลปินที่มืออาชีพหรืออะไรเนี่ยเขาก็รู้ว่า ก็ปล่อยมันไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังเพราะมันมีจังหวะมีเวลาของมันเนี่ยเสน่ห์ของสีน้ำมันก็จะมี ของมันอยู่ ในระดับหนึ่งถ้าเราให้มีเวลาให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องเทคนิคเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยไอ้จินตนาการที่เขานำเสนออยู่เนี่ยมันจะมีเสน่ห์มากขึ้นคือเขาได้ทั้งเรื่องราวที่เขาต้องการแล้วก็ได้เสน่ห์ของความเป็นสีน้ำจะดีมากเลยครับตรงนั้นนะแล้วก็ ทิ้งท้ายด้วยว่าเด็กเหล่านี้ที่มาอยู่ที่มา2 วันอย่างเงี้ยที่มาอยู่กับพวกเรา ที่เดินทางมาเป็นวิทยากรให้เนี่ยก็ต่างเราก็พูดกันอย่างเดียวว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยเหมือนกับถูกคัดมาแล้วว่าเขาต้องเดินทางนี้แน่นอนครับท่าน
นั่นคือต้นกล้าอันดามัน
กล้าแน่นอนเลยครับแน่
ครับหนูน้อยคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ฉายแววนะครับส่งแสงขึ้นมาแต่ตอนเล็กๆแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับครับ ทักษะสูงคนที่ดีเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แนะนำก็ไปนิดหนึ่งว่าถ้าหนูอยากจะเขียน สัตว์เขียนอะไรอย่างเงี้ยนี่เลือกสัตว์มาเป็นตัว concept อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเทคนิคสีน้ำเนี่ยหนูไปเรียนรู้เรื่องเทคนิคสีน้ำนิดหนึ่งว่าทำยังไงให้มันฟูกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็งานนี้มันก็จะมีเสน่ห์มากขึ้นแต่ถามว่ารูปนี้ดีไหมคือดีอยู่แล้วอะแต่ว่าพูดในเชิงสีน้ำนิดหนึ่งว่าถ้าใส่เข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะมีเสน่ห์มากกว่านี้
ช่วยบอกหน่อยหนูชื่ออะไร
ชื่อเด็กชายอันดามันแสวงสุขครับ
คิดยังไง ที่อาจารย์พูดตะกี้เนี่ย
เดี๋ยวจะนำไปปรับปรุงครับ
คุณนะ
มัน
ครับผม
ไม่ต้องปรับปรุงอะลูกคือ
เติม
ไปหาตัวนั้นมาเติมจะไม่
เพิ่มเติม
เติมเต็ม
หนูไม่ได้ผิดพลาดอะไรเลยอะแต่เติมแล้วหนูจะดีกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับ
อนาคต
โอเคครับ
ตั้งใจว่าจะเรียนอะไร
ก็เรียนมหาลัยที่เกี่ยวศิลปะ
ก็มหาวิทยาลัยเกี่ยวกับศิลปะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ดีมากเลย
เห็นไหมล่ะ
ก็ขอให้ความตั้งใจที่หนูตั้งใจไว้นะ ประสบความสำเร็จและผมก็เชื่อว่านี่คือจะเป็น
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะ ผู้ที่ สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดกระบี่ต่อไปนะลูกนะให้กำลังใจครับ
ขอบคุณครับ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออัศนีเล็กกุลนะคะ มาจากโรงเรียนเมืองกระบี่ค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ หนูก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาค่ะ เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะคะ ที่หนูได้มาเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ นี่ก็เป็นภาพตัวอย่างนะคะที่หนูวาดขึ้นมาค่ะ ก็ชื่อผลงานว่า Butter Flower ค่ะ Butter นะคะที่ย่อมาจากคำว่า Butterfly ค่ะ แล้วก็คำว่า Flower ก็คือดอกไม้ค่ะ ซึ่งผีเสื้อก็คู่กับดอกไม้ค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะก็สามารถมารับชมผลงานของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่นี่ได้นะคะ ที่ศูนย์การเรียนรู้อันดามันค่ะ
ครับวันนี้ก็ถือว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์ทั้ง4ท่านที่มาวันนี้ครับ ท่านอาจารย์กมลทัศนาญชลีท่านอาจารย์เดชาวราชุน ท่านอาจารย์ธีรวัฒน์พิรสันอาจารย์นุกูลปัญญาดีซึ่งเป็นอาจารย์ที่ถือว่า มีชื่อเสียงและผลงานที่ดีเลิศนะครับได้มาสอนในวันนี้ ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์4ท่านและขอบคุณบรรดานักเรียนจากโรงเรียนต่างๆนะครับที่มาร่วมกันสร้างงานศิลปะ ก็ขอให้ทุกคนนั้นได้เดินต่อไปครับเพราะหลายคนนั้นก็บอกแล้วว่าอยากจะไปเรียนต่อในขั้นมหาวิทยาลัยทางด้านศิลปะทางด้านของนิเทศศาสตร์บ้างอะไรบ้างก็ให้กำลังใจว่า ให้เด็กๆเหล่านั้นเยาวชนเหล่านั้นทุกคนนั้นได้ผ่านพ้นและก้าวไปถึงจุดหมายปลายทางที่ต้องการต่อไป วันนี้ต้องขอบคุณครับที่ท่านได้ติดตามโกเงาเล่าเรื่อง ติดตามได้ทาง Facebook ครับกีรติศักดิ์ภูเก้าล้วนและทาง YouTube โกเงาเล่าเรื่องครับ สวัสดีครับ